สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาสอนการ แชร์ตำแหน่งนะครับ การแชร์ตำแหน่ง ก็ทำได้หลายวิธี วันนี้จะสอนแชร์ตำแหน่ง ใน LINE นะครับ ตำแหน่งหรือพิกัดไอ้ GPS พิกัดดาวเทียมนะครับ ก็สอนใน การแชร์ใน LINE นะครับ ก็เข้า LINE เข้าไปที่แชท เข้าไปที่แชท แล้วก็กดตรงบวก แล้วจะมีตรงแชร์ตำแหน่งนะครับ เรากดไปที่แชร์ตำแหน่ง แล้วเราก็กดแชร์ตำแหน่งเลย แค่นี้เองครับ แล้ว ได้ตำแหน่งแล้วมาคนที่เรากดแชร์ไปเขาก็กดที่ธง กดที่ธงก็จะขึ้นเป็นดาวเทียม เปิดใช้งานแผนที่ เขาก็สามารถดูจาก Google Map ได้เลย อันนี้คือตำแหน่งที่เรากดเมื่อกี้นี้ อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะแชร์ตำแหน่งอย่างนี้เราต้องเปิด GPS ทุกครั้ง GPS คือเราต้องเปิดไว้ตลอด ถ้าเราไม่เปิดตำแหน่งตรงนี้แล้วพิกัดมันจะผิดนะครับ โอเคครับ วันนี้สอนแค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าจะสอน การ แชร์พิกัดใน ด้านอื่นมั่งนะครับ มันมีหลายวิธี วันนี้สอนวิธีนี้วิธีเดียว โอเคครับ สวัสดีครับ